อันนี้มันช่างให้นี่ มันก็จะมีค่ากันมา
เอาแล้วทำไมมันถึงไม่เอา
ฮะ
หนาใส่ให้
หมด ต้องเอาปักนี่วางก่อนข้างหลัง
เออ
เยอะแยะ ไปดูเขาว่ากินกระจ้อยร่อย
กระท้อนเราลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
บอกบ่อยนะ อย่าไปถ่ายลูกใหญ่ เดี๋ยวก็เอาลูกใหญ่ไม่มีให้เขาอะ
ต้องทำเป็นถุงไปถุงละ50 50
ไอ้ด้วยตรงไหนเขียวๆอ่ะที่เขาเขียนบอกว่า
แถม
แถม
มีแถมด้วย
เอา
ขายกระท้อนเหรอ เอา แต่ว่าไม่แค่ถุงเดียวก็มันก็
เปิดแล้วข้างหน้า ยายไม่ได้ไปเก็บผักในน้ำเซียว โอ้ยไม่ได้ไปเก็บผักให้ลูกสาวนี่คัดให้น้องเหรอ เก็บให้ หลานชายก็ไม่ได้ไปเก็บ
ลืมอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ได้ ลืมก็กลับมาวันที่ 26
ดูอะไรจ๊ะ
พักไงอันนี้
อลังการงานสร้าง
โอ้ ถ่ายก็ถ่ายไอ้ลูก อย่าไปถ่ายลูกใหญ่ๆ เสี่ยตีสั่งไม่มีให้เสี่ยตี
เสี่ยตีจะเอาแต่ลูกใหญ่ๆเหรอ ลูกเล็กก็อร่อยนะ โอ้โห กระท้อนนะคะทุกคน ลุงกับป้าเอากระท้อนมาให้นะคะ
เข้าอ่ะ เดี๋ยวเข้าอ่ะ ไปกันที่ไหน
เพิ่นยังห่วงงานอีกพุ่นน่ะ มีการห่วงงานอีก
เนี่ยนะเสื้อ
เสื้อรักลูก
หมอนัด 27
เอา แล้วเสื้อรักเมียมีตรงนี้
อันนั้นจะต้องไปหาเอา ไม่มีดอก คนมันใจมันไม่นิ่ง หายาก แล้วแต่อารมณ์เนี่ย
กี่โมงแล้วเนี่ย
จักไม่รู้ ไม่ได้ดูนาฬิกา
เอาตามใบสั่ง
ตาม
เยอะแยะ
ตามไม่ทันหรอกเลยค่ะ
อย่าวิ่งเร็วหลาย
ฮะ
อย่าวิ่งเร็วหลาย เป็นตาย้าน
เห็น
มันมีลมเย็นจาก
เห็นแค่ไอ้คันเกิดอุบัติเหตุไม่เห็น โอ้โหทำไมมัน
เอาแค่กลับถึงบ้านปลอดภัยพอ
บอกยาย ช้าก็ตาย ไวก็ตาย เกิดเป็นพิการเราอะ
เออเนาะ หนักกว่าเก่าอีกกว่านี้
ช้าก็ตาย ไวก็ตาย ยายบอก เอ้า เกิดมันพิการเราอะ
เมื่อวานนี่ไปเอาอีกคนนึงครับ
ดูขาบวมอะไรนี่